ตัดเลย เนี่ยเอากากมะพร้าวมาไว้เออตัดนี่ก่อน เออแล้วก็จับซ้ายจับมือเออจับซ้ายไว้ ไม่ตอดมึงหรอก เออตัดไว้ตัด ย่ำเรื่อย ขาดแล้วเออ มึงก็ตัดจำๆเลยขยับไปอีกก็ได้ จะขาดแล้วนี่ ยุเอากรรไกรเข้าไปอีกอ้ากว้างๆ เออเอาอะไรอ่ะทิ้งทำไมอ่ะ
มันตอด
เอาแล้วกู <laughs> ยุ อะไรของมึงเนี่ย ไปหยิบมา
โอเค
ไป ตอดมึงตรงไหน มึงบอกมันตอดมึงอะ
มันจะตอดไหมอ่ะ
ไม่ตอดหรอกมึงเห็นไหมควันก็ยังอยู่มึงก็เป่าควันให้มันออกสิ ไปหยิบลังมา หยิบเป็นไกลมาด้วย ไปไหนอ่ะ